อ้าวเขาบอกแฮกเหรอ
ใช่มันบอกว่าแล้วมันก็หนีไปเลยมันเอาก็ออกจากเกมไปเลย
ผมไม่ได้อยู่ไงมันพิมพ์เหรอ
มันพิมพ์
<laughs> แฮก
ดอนแฮกดอนแฮกไอ้เหี้ย
เอาอะไรมาแฮกก่อนเพื่อน
ในกาทีบิลลี่เหี้ย
เออมันแค่ในก็ฮิวบิลลี่มันแฮกอะไรก่อน อ่ะเดี๋ยวลองฮิวบิลลี่กับกระต่ายดูอ่ะมึงจะบอกแฮกอีกไหม เมื่อกี้เห็นลูกเฟืองเยอะเลยอ่ะคุณ ไปเลยพุ่งไปโอ้โหด้าน ไม่เหมาะกับผมเป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยวเอ้ยคุณรถแตก
โอเคเดี๋ยวไป
รอยเท้าผมเห็น ปาเลยรถแตกไอ้รถเหลืองอ่ะ มีคนเปิดกล่องอยู่ รถเหลืองเยอะมากเลยคุณ ตรงผม ไม่รู้ตัวแม่งกะจะดึงหลังว่าโถเสียดาย
โอ้โหเล่นเป็นแล้วเนี่ย
ใช่เขาเล่นเป็นกัน เรียบร้อย ไม่เล่นกระต่ายนานมาก เมาลั่นอีกแล้ว
ผมต้องไปเครื่องว่ะ
ใช่ใช่ใช่มีหนึ่งคนสองคนสองคน สองคนคุณไล่อีกคนหนึ่งไปเลย ลุกเป็นนะเนี่ย หลงไฟหลงไฟ อยู่ตรงผมหนึ่งตัว
เฮ้ย
โอ้ย
โหเป๊ะไอ้เหี้ย
โดนจุกส์ โอ้ย ผมก็ตก โอ้เหลือ3ขวานแล้วเขาจูกับผมทั้งวันเลยคุณ
เปลี่ยนคนอื่นก็ได้
เขามีคนกำลังวิ่งไปทางคนหนึ่งคนนะไอ้คนเจ็บอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่เป็นใช่ไหม
ใช่ผมก็เป็น โดนหลอกไฟ
เร็ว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 
แยกกันคุณ
ได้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 
เดี๋ยวผมไปบ้านเล็กให้ อย่าลืมทืบเครื่องนะ บ้านเล็กหนึ่งคน คิดว่ากูไม่เห็นหรอ คิดว่ากูไม่เห็นหรอ
อะไรวะ
ดูตรงโอ้ตรงรถเหลืองเยอะมากเลยคุณ รถเหลืองเยอะมาก
มันเล่นยากมากเลยแม่งเป็นทุกคนเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่รถเหลืองเยอะมากคุณ
เดี๋ยวไปให้
โดนหลอกไฟไปหนึ่งที ขอนั้นของคมคุณ ผมไปเครื่องอันนี้ก่อน
โอ้ยเฮีย แค่นั้นบัดอันนั้นห่างยัง
ไอ เครื่องรถ ไอเครื่องรถไอเครื่องในแมสข้างๆรถเหลืองมีอยู่หนึ่งเครื่องคุณ
มีคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
เอลเลยคุณเขาวนกับผมอยู่ โดนเด hitbox อ่ะกูเข้าใจเว้ย hitbox ก็ตาย ให้ผมช่วยเปล่า
ช่วยช่วยช่วย
ได้ได้ โอเค สวย
โอ้โหโคตรเร็ว
ใช่เขาปั่น
ยังไม่ได้ทุกคนเลยเป้าหมายสามคนเนี่ย
กันเร็วเขาปั่นกันเร็วคุณ เข้าเครื่องไอ้นี่มา เข้า ฟันเฟืองมากันเยอะ อุ้ยไม่โดนได้ไง ต้องซ้ำแล้วคุณ ไม่ได้แล้ว ต้องซ้ำแล้ว
ได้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 
อยู่ตรงผมเลย เครื่องให้ซ้ำ หนึ่งคน
จัดไปซ้
เปลี่ยนเป้าหมาย เครื่องรถแตกคุณ
ำผมมาอยู่
ในแมส มีคนอยู่ตรงข้างหินผม ในแมสไปเลย ไล่เช็คเครื่องให้อยู่ คุณบ้านเล็ก โอเคตัวนี้น่าซ้ำมากบ้านเล็กหนึ่งตัว
เดี๋ยวผมไปที่อื่นก่อนนะ
ได้เลย โอเคตาย เขากำลังไปแมส รถเหลือง โอ้มาไปแมสรถเหลืองกันเพียบเลยคุณ
เอ๊ะ เดี๋ยวไป
จะเสร็จแล้ว
จะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยแข่งเครื่องเหรอ แข่งเครื่องเหรอมึงแข่งเครื่องเหรอ กล้าแข่งเครื่องเหรอ มีลงบินอยู่ตรงนั้นคุณมีลงบินอยู่
ไหนวะ
แถวนี่รถแตกรถแตกรถแตก ในแมสในแมสในแมสแมสนี่แมสนี่เออนั่นแหละนั่นแหละ หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวผมโซนเครื่องให้
ผมเจอแล้วหนึ่งคน
เอ เสร็จแล้วคุณไปแมสได้เลยนะ
เออ
แมสเลยไปแมสเลยไปแมสเลยไปแมสเลย
เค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 
นี่เรา3ตัวแล้วนี่คุณ4ตัวแล้วด้วย
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ใช่ใช่คุณโซนฝั่งนั้นไปเลยเดี๋ยวผมโซนฝั่งนี้ให้ เฮ้ยดุว่ะ
เฮีย
มันทื่อไม่ได้แล้วคุณ ดุกว่านุกว่านุกว่า
มันเทียบได้อยู่เทียบได้อยู่
ใช่เหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเลยเอาเลย
มันจะไม่ล็อก เทียบได้อีกสี่ที
ถ้าไม่ไหวบอกผมนะ ไปช่วย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วผมว่า
ส่งเครื่องให้อยู่ เครื่องบ้านเล็กมีคนแตะ
ผมไปกลับไปกับผมกลับไปผมกลับไป
ได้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 กลับไปเลยกลับไปเลย
มันไม่ได้อันนั้นแล้ว ผมไปประตูเครื่องไกลก่อนนะ
อยู่กับฮิวบิลลี่คุณไปฝั่งนู้นเลย
เฮ้ยคุณมาเครื่องไกลหน่อยดิ
ไปฝั่ง ได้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 
เครื่องเนี้ย
คุณฮิวบิลลี่อยู่ตรงนี้นะผมไปไม่ได้
เออ
มีคนมาซ้ำเครื่องแล้ว1คน เครื่องในแมส ฮิวบิลลี่มาซ้ำเครื่องคุณ เขาคอกันดีมากเลย เครื่องเสร็จแล้วโอเคเอาฮิบิลี่เดี๋ยวผมเอาฮิบิลี่เอง
ลุงบินลุงบินลุงบิน
เออเอาเลยเอาเลย โอเค มีคนไปเปิดประตูนู้นเขาลุกเองได้อะคุณมาอุ้มเขาหน่อยเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวผมไป
มีคนเปิดประตูนู้นอยู่
แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนวะ
นู่นไงประตูนี้เลยอีกประตูนึง
มันล้มตรงไหนวะ
นี่ผมอุ้มแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
เจอแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมเอาอีกประตูนึงแล้วกัน
คนเฝ้าอีกคนหนึ่งเลย
ได้ได้ได้คนเปิดประตูนี้อยู่ไกลๆใกล้เสร็จแล้ว มาละ โดนหนึ่งทีเพื่อนกูไม่หลอกไฟหรอก W ตัวเดียวเพื่อน รู้จัก W ตัวเดียวน้อยเกินไปละ แม่งเอ้ยนึกว่ารอดได้ มันรอดได้เพื่อน แต่คนเดียว
ช่วยหน่อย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 
ได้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 ผมกำลังไปผมกำลังไป
คนนี้คนเดียว ผมรอผมรออยู่ผมรออยู่
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วล่าแล้วผมกำลังไป
มาหน่อยมาหน่อยดัก
ดักแล้วดักแล้วดักแล้วมาดักแล้ว
ดักเลย
อุ้ยขวานหมดแม่งลืมเติมขวาน
เฮ้ยเหี้ย
เอ้ยลืมเติมขวาน
โอ้ ย
<laughs> ผมลืมเติมขวาน
เหี้ย เหี้ยมันเลยอะ เหี้ย แต่ว่านึกว่าจะแพ้แล้วอ่ะ
ใช่นึกว่าจะแพ้แล้วนะ
เออนึกว่าจะแบบว่าไม่ได้สักคนแล้วอ่ะ
มันปั่น ใช่มันปั่นคนน่ากลัวมากเลย
แม่ง แม่งปั่นจนเหลือเครื่องเดียวแล้วเรายื้อตรงเครื่องเดียวอ่ะ
ใช่ใช่
นานมาก
หนุกชิบหายเลยว่ะ